กับใครอ่ะ
กับเฮียครับ
เฮียสุรัตน์เหรอ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างน้องเฮียบอกว่าไง
ก็ ต่อยดีครับต่อยตามเกมครับ
โอ้ยวันนี้ต่อยดีมากเลย
ครับ
คิดว่าใจใจไม่ไม่ค่อยดีแต่ว่าวันนี้ใจดีมากเลยนะ
ครับ
โอ้โหกระทุ้งเข่านอกยกไหนเนี่ย
ยกสี่ครับ
ยกสี่ตามแผนตามเกมเลยไหม
ใช่ครับ ใช่ครับตามแผนครับ
ฮะ วางไว้ยังไง
ไม่รีบครับเดินถีบไปก่อนครับถีบนำใช่
โอ้ยนี่ขนาดไม่รีบนะทันทีนะถ้าเกิดรีบเลยจะขนาดไหน
เดี๋ยวมันเขาไม่ให้รีบครับมันซ้อมมามาแทนครับ
ฮะ ฮะ
รู้ตัวเมื่อวานตอนตอนบ่ายอ่ะ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วแล้วคู่ชกเราล่ะ เหมือนกันปะ
เขาน่าจะรู้ก่อนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
เอาดูก่อนเราเรารู้เมื่อวานนี้เองเหรอ
ใช่ครับ
เอาทำไมมาดีเหลือเกินเหรอน้อง
ก็ซ้อมมาตลอดอ่ะ
อ๋อซ้อมมาตลอด
ใช่ครับ
โอ้โห ถูกต้องที่สุดเลยนะนักมวยต้องรู้หน้าที่
ใช่ครับ
นะไม่มีโปรแกรมก็ซ้อมตลอด
ครับ
โปรโมเตอร์เขาก็จัดให้ชก
ครับ
นะวันนี้พอใจขนาดไหนอ่ะ
พอใจมากเลยครับตามเกมฮะ
พอใจ ตามเกมนี่พอใจอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
ตอนจังหวะที่เข้าไปแทงเข่าแทงเข่าเขาตอนนั้นเนี่ยคิดว่ากรรมการจะจับไหม
ก็แทงคิดว่าจะจับอยู่แล้วเพราะแบบเขาเจ็บแล้ว
คือเขาเขาเขาไม่ไม่สู้แล้วนะ
ใช่ครับ
โดนไปหลายขนาดเลยวันนี้เราก็ได้ได้ใหญ่ได้
ใช่ครับ
ได้
ใช่ครับ
ดอยได้อะไรกับเขาเยอะเลยเยอะเลยวันนี้
ใช่ครับ
โอ้โห เอาเอาอาชีพเท่าไหร่วันนี้
หมื่นหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่งจากใครอ๋อเฮียสุรัตน์อาชีพใช่ไหมชนะกี่ครั้งแล้วเนี่ยหลังๆ
จากเฮียสุรัตน์ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ซึ่งกลับมาแจ้งเกิดได้ครับ
แจ้งเกิดไปแพ้ใครมาครับ
แพ้ชลันครับ
แพ้ชลันดาบรันสารคามนะ
ใช่ครับ
อยากแก้มือไหม
ก็รออีกสักพักหนึ่งครับ
สักพักหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
เอาล่ะครับมีมีแพ้ใครอีกไหม
ก็แพ้ก็ชนะไอ ของพันดักมาครับแล้วก็มาแพ้ใช่ครับ
อ๋อ อ่ะโอเคก็ถือว่าแจ้งเกิดแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
สิบเจ็ดครับ
จังหวัดไหน
ระยองครับ
บอกมีฮิไหม
ครับ
มีฮิไหม
นี่ครับ
ไม่มีฮิเหรอเอาบอกบอกแฟนมวยตามหน่อยเอา
ใช่ครับ ขอบคุณครับวันนี้เต็มที่ครับทำได้แล้วครับ
ลูกพี่ครับขอโทษนะครับมามาขอสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงบ้างบอกว่ามารู้ตัวเมื่อวานนี้เหรอ
รู้ตัวเมื่อวานแต่ว่าเด็กอะ ผมให้เขาเตะเป้าห้ายกมาตลอด
เอ้า
เขาก็ปั้มมาตลอดเพราะผมบอกว่าเขามีรายการวันที่สาม
เออเออ
แต่พอวันศุกร์รายการออกมาไม่มีเขาผมก็บอกเอ้ยรายการยังไม่ออกเขาก็ลดมาเหลือสามยก
ครับ อ๋อ
ได้ได้สองวัน
เออเออ
วันจันทร์ก็โทรมาตอนบ่ายสามโมง
ครับ
เด็กกำลังไปเรียนกลับมาพอดีกลับมากำลังจะวิ่ง
ฮะ เอ้า เหรอ
ก็เลยถามเขาว่าจะต่อยร้อยเท่าไหร่
ครับ
ให้เขาเลือกเองแต่ทางเฮียสุรัตน์ก็บอกเขาไม่อยากให้ชก
ฮะ เอ้าเหรอ
แต่ผมบอกว่า
เอาแล้วปล่อยมาได้ไงฮะ
ผมบอกว่าเด็กเขาซ้อมอยู่ตลอด
โอ้
คือเด็กไม่ได้นั่นเลย
เออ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 
ผมที่หายไปนี่ผมก็เอาไปต่อยบ้านนอกอยู่เพราะเขาเรียนรอดอ
เหรอ ครับครับอ๋อ
แต่ว่าเวลาก็ได้หมดเพราะเขาไปต่อยเขาชนะน็อกยกแรกเลย
อ๋อครับผมครับผม
ไม่มีไม่มีผลอะไร
ก็ตามเกณฑ์ตามแผนเลยไหมครับวันนี้
ได้ทุกอย่าง
มีจุดไหนต้องแก้แก้ไขไหมเอา
นาทีทอง
นายเท่าทำไมอ่ะนายเขามีเหรอ
กรรมการจ้องจะจับตั้งหลายครั้งแต่เขาก็ยังเขาก็ยัง
เออเออ กรรมการเนี่ยรองกสคามก็อยู่ข้างเวทีแหละเขาเขาเขาจ้องไปจับตั้งแต่ตอนที่ที่มุมเราแล้ว
นะครับกรรมการก็ ครับ
แต่ว่าตอนนั้นเราก็พยายามทำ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 อ่าจนกรรมการได้จับ
นะครับ ขาดนาทีทองขาดนาทีทอง
อ๋อถ้าเกิดถ้าเกิดมีนาทีวินาทีทองก็น่าจะจับตั้งแต่ตอนแรกแล้วใช่ไหม
ครับ